เตรียมกราบสาม พร้อมกัน แรกแต่บางครั้งท่าน เริ่มด้วย อาการตั้งนะโมขึ้นสามจบก่อนนะครับ อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สุจิระปฏิพุตังปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะปัปปัชชังมังพันเต สังโฆ
คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรัมมจริยาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลภุชนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจคีตวาทิตวิสุกทัสนามาลาคันธวิเลปนาธารณะ มันดนาวิภูสนันทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อัจจคีตปาทิตะสุกทัสนา มาราคันธวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
มังคันเต
ลงมาดอกไม้เข้ามาทำไมนะ ที่ สั่งแจ้ง ใจเห็นว่าที่มือลงมา ทำบ้านปกตินะ ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ไลฟ์สดแล้วเหรอ ซูม ซูมเริ่มเริ่มทุ่มครึ่งตามที่แจ้งไปนะ ไปครับ อ่าต่อไปนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีแล้วพี่เนรได้รับสิทธิ์ต่อสิทธิ์นะ อ่า ไปเป็นพี่เนร ประธานสามเณรนะพี่เนรขอสิทธิ์ หมดครับ
คนไหนคนไหนเสียง คนไหนนำ คนไหน
อัญชลี วันทา